ดีๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเป็นผง คนก็ใช้กันเยอะอยู่แล้ว แต่มันฉีดในไร่ข้าวโพดไม่ได้นั่นเองโอเค ฉีดในไร่อ้อยได้ แล้วก็มีตัวหนึ่งสารไตรโคเพอร์ ก็ฉีดในไร่อ้อยได้ ฉีดในนาข้าวได้นะครับ แต่ ในนาข้าวข้าวค่อนข้างจะแดงนิดนึง แล้วก็ฉีดในไร่ข้าวโพดนี่ไม่ได้เลยข้าวโพดนี่คอหักคอพับเลยว่างั้นเถอะต้นขาดเลย แต่วันนี้นะครับผมมีผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดนะครับแน่นะครับ ตัวนี้เป็นสาร ชื่อสารฟูล็อกซิเพอร์นะครับ ชื่อเต็มๆของเขาก็คือ ฟูล็อกซิเพอร์ อะไรเนี่ย เมปทิล นะครับเมปทิลมั้งถ้าอ่านไม่ผิดเมปทิลถูกต้องแล้วครับ ฟูล็อกซิเพอร์เมปทิลนะครับอ่ะคุยกันง่ายๆว่าชื่อฟูล็อกซิเพอร์หรือชื่อฟูลี่แล้วกันชื่อทางการค้าของเขานะครับ ต้องยกเครดิตให้กับบริษัทสิงห์เทพนะครับแน่บริษัทสิงห์เทพนะครับของเขาเป็นคนผลิตออกมา